และจะต้องทำยังไง
ถามตอบปัญหาสุขภาพของท่านผู้ฟัง พบกับรายการสดเที่ยงตรงดำเนินรายการโดยนายแพทย์สันติปลอดทอง ถามตอบปัญหาสุขภาพของท่านผู้ฟัง ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม
สุขภาพที่ดีเป็นหน้าที่ไม่มีขายสุขภาพที่ดีเป็นอะไรที่ง่ายได้แค่กินอยู่รู้ออกกำลังกายชีวิตก็จะดีน่าใจหายแต่ต้องทำเอง
เกิดเป็นผู้หญิงนี่แต่ลำบากใจจริง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการเที่ยงวันตอบปัญหาสุขภาพก็มาพบกับท่านผู้ฟังนะครับ ห่างหายไปหลายวันเพราะว่า <laughs> ผม มีอาการเจ็บตานะครับวันนี้ก็เลย เห็นว่าอาการปวดตามันก็ทุเลาลง ก็เลยลองมาจัดรายการดูนะครับ ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้ฝนฟ้ามันก็ตกพรำๆตลอดนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องไข้หวัดไว้ ไข้หวัดไอเรื้อรัง <coughs> มันก็จะรบกวนคุณภาพชีวิตของท่านผู้ฟัง วิธีดูแลตัวเองก็คือพยายามสร้าง ร่างกายให้มันอบอุ่นเข้าไว้ออกกำลังกาย ไปไหนไม่ได้อยู่แต่ในบ้านก็พยายามแกว่งแขน หรือไม่ก็เต้นแอโรบิกทั้งห้าเพลง ถือว่า ได้ออกกำลังกายอย่าเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนดูทีวี จะทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือด ไม่ ไม่ไม่ดีมันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดนี่ เป็นไปอย่างช้า เหมือนกับน้ำนิ่งมันย่อมเน่าเสียนะครับ ถ้าน้ำมันเคลื่อนไหวถ่ายเทตลอดเนี่ยมันก็ไม่เน่าเสีย อันนี้ก็เตือนเตือนกันไว้การออกกำลังกายที่สำคัญนะครับเพราะมนุษย์เป็นสัตว์เคลื่อนไหว ท่านผู้ฟังครับรายการนี้ ดำเนินรายการโดยกับผมนายแพทย์สันติปลอดทอง ก็ มีสถามีภัสกรศูนย์ภัสกร ทุ่งใหญ่นะครับบำบัดผู้ ติดยาเสพติด ก็ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างรายการที่ ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็เด็กในศูนย์ได้ฟังกันนะครับ มนุษย์เราเนี่ย มีเวลาปัจจุบันเท่านั้นนะครับไม่มีเวลา ในอดีต ความเป็นไปในการใช้ชีวิต ท่านไม่มีเวลาเหลือที่จะไปคิด ในอดีตไม่มีความจำเป็นต้องคิดถึงอดีต ให้คิดถึงปัจจุบันก็พอ ปัจจุบันวันนี้สำคัญที่สุด <coughs> ขอให้ท่านทำ ทำกรรมดีไว้ นะครับทั้งวจีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแม้แต่การคิดเนี่ยคือมโนกรรมนะครับ คิดแต่เรื่องดีๆเข้าไว้ พยายามสร้างฮอร์โมนสุขให้เกิดขึ้นในระบบประสาทในระบบ สมองของท่าน นะครับร่างกายของท่านก็จะแข็งแรง พอตอนเย็นก็หลับสนิทหลับเป็นตายตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮ้ได้เกิดใหม่อีกแล้ว เมื่อวานผ่านไปแล้วหมดกัน วันนี้ก็เป็นวันใหม่อีกแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นการอยู่วันต่อวันเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันพรุ่งนี้ มันก็ยังมาไม่ถึง ไปคิดคำนึงถึงมันมากมันก็จะทำให้เกิดโรคประสาทวิตกกังวล นะครับ นอนไม่หลับวิตกกังวลถ้าคิดถึงเรื่องอดีตมันก็ซึมเศร้าโทษตัวเอง ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นการที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนานะครับ การที่เราอยู่กับปัจจุบันมีสติ อยู่กับปัจจุบันรู้รู้ดีรู้ชั่ว รู้การกระทำทุกขณะ เราก็จะสามารถเข้าใจว่าชีวิตนี้มันมีแค่ปัจจุบันเท่านั้น ในจักรวาลก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ฟัง ในจักรวาลอวกาศมีแต่ปัจจุบันเท่านั้นแหละไม่มีอนาคตเอ่อไม่มีอดีตอนาคตหรอก มีแต่ปัจจุบันเวลามันไม่มี เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา เฉยๆ ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการ ดูแลร่างกายนี่นะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น ที่ตั้งของที่อาภาชนะของจิตใจเนี่ย ก็ต้องดูแล ให้มันมีความแข็งแรงอยู่ คนส่วนใหญ่มักจะไปหามดหาหมอในเรื่องของการ ป่วยไข้ทางกาย ทั้งๆที่ บางทีมีสาเหตุมาจากจิตใจที่มันวุ่นวาย เรื้อรังยาวนานนะครับ แต่ไปหาแพทย์ ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นใส่ใจแต่อาการทางกาย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวอย่างกับผมเนี่ยแหละ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับ <coughs> ที่จะต้อง แก้ปัญหาให้คนไข้ คนไข้จะได้หาย จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องโรคนั้นโรคนี้โรคนู้น บางทีอาการทางกายหลายอย่างมาจากสาเหตุเดียวกัน คุณนอนไม่หลับอย่างเดียวคุณก็เกิดอาการทางกายเยอะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการนอนหลับสนิทหลับเป็นตาย ตื่นขึ้นเวลานอนหลับฝันก็ฝันได้จำได้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็สดใสนี่นะเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมเห็น สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันก็มีเวลานอนของมัน เหมือนกันหมดอะนะครับเวลาตื่นก็ตื่นตีสี่ตีห้าเหมือนกันหมด เวลาเข้านอนดวงอาทิตย์ตก ลับขอบฟ้าไปแล้วสัตว์ทั้งหลายก็จะอยู่ ใน ที่พักของตนเอง นะครับไม่ไปไหนแต่มนุษย์เนี่ยฉลาดกว่าสัตว์ก็เลย ออกแบบ ออกแบบกลางวันเทียมขึ้นมาคืออาศัยแสงไฟฟ้า <laughs> ทำให้ เกิดปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ จากการที่ เปลี่ยนนาฬิกาชีวิตของตนเอง อันนี้ ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ เปลี่ยนนาฬิกาชีวิตของตนเองกลางวัน ดันนอนหลับสนิทกลางคืนตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่หลับ มันเป็นกันอย่างนี้ถ้าเป็นกับคนแก่คนเฒ่า อายุแปดเก้าสิบเนี่ย ถ้ากลางวันแกหลับสนิทกลางคืนก็นอนไม่หลับอันนี้ก็หลักไฟหัวใจมันร้อน สามารถรักษาโดยการฝังเข็มได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นกับคนหนุ่มสาวนี่ไม่ได้เลย แล้วเด็กสมัยนี้นะครับอารมณ์ฉุนเฉียวกันมาก อารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็มีการนัดแนะกันไปทำกิจกรรมที่รบกวนชาวบ้าน อ่าเช่นว่าพวกกลุ่มน้ำไม่อาบ นัดกัน หกพัน คนขี่จักรยานไปอะไร ไปภู แถวบ้านแถวเพชรบูรณ์ แล้วผับมันปั่นจักรยานเสียงดังสนั่นลั่น ทุ่งไปเลย ชนตายกันก็มีเพราะเด็กวัยรุ่น กลุ่มไม่อาบน้ำ มันก็ทำอะไรกันแปลกๆนะครับมีความคิดความอ่านที่แปลกๆ ขอให้เดินสายกลางก็แล้วกันอย่าคิดอะไรนั้นมันแปลกประหลาด เพราะเดี๋ยวนี้คนติดโซเชียล ก็เลยมีจิตใจวิปริตวิปลาส กันเยอะเพราะโซเชียลนั้นมันไม่ใช่ข่าว ที่แท้จริงส่วนใหญ่มักจะเป็นข่าว เขาเรียก fake news ข่าวปลอมๆทั้งนั้นน่ะนะครับ เพราะใครก็เป็นผู้สื่อข่าวกันได้ ไม่เหมือนข่าวที่ได้จากสื่อกระแสหลัก แต่บางเรื่องบางราวเราก็ต้องฟังจากข่าว โซเชียลก็ มีประโยชน์นะครับเช่นว่าข่าวลับเลิฟอะไรพวกนี้ ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ก็ต้องดูแลในเรื่องของ การกินอยู่หลับนอนนะครับ นอนกินอยู่หลับนอน อาหารการกินเนี่ยต้องกินอาหาร ให้มันมีประโยชน์ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันต้องเป็นอาหารที่เป็นพวกอาหารครบรูปอาหารที่ไม่แปรสภาพ ข้าวก็ควรจะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือ จะมีจะมีวิตามินแร่ธาตุพร้อม ครบนะครับ ส่วน พวกโปรตีนก็ต้องกินหลากหลายโปรตีนพืชโปรตีนสัตว์เดี๋ยวก็กินหลากหลายกันก็ไม่ขาดอาหาร ส่วนไขมันน่ะนะครับให้กินไขมันที่ได้จากเมล็ดพืชดีที่สุดนะครับ วิตามินแร่ธาตุมันก็อยู่ในผักผลไม้ในอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นแหละเป็นอาหารส่วนที่ใช้น้อย ร่างกายใช้น้อยแต่จำเป็นขาดไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีในการผลิตอาหารมันเปลี่ยนไปเยอะ ทำอาหารหลอกเด็กกัน โดยเฉพาะ ประเทศ จีนนี่นะครับ ทำอาหารปลอมกันเยอะ ทำอาหารใส่สีออกมาขายขายกันเยอะ แล้วราคาก็ถูก เดี๋ยวนี้ประเทศจีนกลายเป็นประเทศ ผู้ผลิตของโลกเลย สินค้าอะไรที่ ประเทศอื่นไม่มีจีนมีหมด ก็เลยเกิดปัญหา เกิดปัญหาการที่มีสินค้าขยะออกมาเพียบ นะครับ แล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันจีนก็จะโจมตีประเทศที่ มีความอ่อนแอทางการเมือง <coughs> อย่างประเทศไทยเนี่ยโดนหนักแหละต่อไปเพราะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศ ที่เปิดเสรีอาซา แล้วก็เกรงใจ นะครับ ประเทศไทยก็จะเป็นเป้าหมายของประเทศจีนที่จะส่งสินค้ามาทุ่ม ตลาดตอนแรกก็ขายถูกก่อนนะ แล้วก็ขึ้นราคาไปทีหลังพอ เจ้าของเดิม เจ้าของร้านเดิมล้มหายตายจากเนี่ยขึ้นราคาเป็นทำกันอย่างนี้อาศัยว่าปลาใหญ่มาฮุบกินปลาเล็ก ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับท่านผู้ฟังคนเราเดี๋ยวนี้อยู่กันยากกันเย็นเหลือเกิน ไอ้ผมเองไม่ห่วงไปตัวเองหรอกเพราะตัวเองก็อายุเยอะแล้ว ห่วงแต่คนสมัยใหม่ที่อายุยังน้อย นะ นะครับ แล้วเรื่องพวกยาเสพติดก็อย่าไปสนใจมันเลิกเลิกเสีย เลิกเลิกเสียนะครับ อย่าไปสนใจมันมันทำลายเรานะครับ วิตามินนี่นะครับท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าคนอ้วนเนี่ยเป็นผู้ที่ขาดวิตามินเยอะ คนผอมเนี่ยขาดวิตามินเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่มักจะขาดอาหารจำพวกให้พลังงาน เช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน แต่ว่าคนอ้วนเนี่ย มักจะขาดพวกวิตามินแร่ธาตุ นะครับ เพราะจะเพราะเขากินอะไรอาหารขยะ พวกบะหมี่ซองขนมถุงเนี่ยนะครับขนมกรุบกรอบทั้งหลาย พวก พวกพาสต้าพิซซ่าอะไรพวกนี้นะครับเป็นแป้ง ชอบกินน้ำตาล นี่มีปัญหาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวิตามินแร่ธาตุนี่สำคัญนะครับเป็นส่วนที่ ท่านต้องเรียนรู้ว่า บางคนไม่รู้เรื่องเลยว่าวิตามินนี่คืออะไรวิตามิน บี นี่คืออะไรวิตามิน ซี คืออะไรไม่รู้ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับวิตามินเนี่ยมันมีสองพวกคือพวกวิตามินละลายน้ำ ก็มีวิตามิน บี ซึ่งมีหลายตัววิตามิน บี แล้วก็วิตามิน ซี ก็มีหลายตัวแล้วพวกนี้ละลายน้ำเมื่อเข้าไปในกระแสเลือด มันก็จะอยู่ในน้ำในน้ำเลือดนะครับทั่วร่างกาย ส่วนวิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ย มันมี A เอ่อมันมี A D E K นะนะครับ สามสี่ตัวนี้แหละ A D E K ไอ้นี่ละลายในไขมันเวลาเข้าไปในร่างกายส่วนใหญ่มักจะอยู่ในชั้นไขมัน นะครับอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ วิตามิน E นี่อยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ มีความจำเป็นมากในการปกป้องเซลล์ไม่ให้เสียหาย เหมือนกับมันอยู่ที่รั้วบ้าน ที่รั้วบ้านนะครับ ถ้าเรากินอาหารครบรูปแบบชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ แล้วกินผักผลไม้ทั่วไปไม่ต้องไปกินอาหารขยะอย่างตอนสมัยผมเป็นเด็กเนี่ย อาหารขยะแทบไม่ได้กินเลยไม่มีไม่มีขายหรอกครับ ขนมกรุบกรอบขนมห่อ ขนมซองอะไรเนี่ยไม่มีขายหรอก นะครับ จะมีก็พวกผลพวกผลไม้ ที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม นะมะชมพู่ว่ากันอย่างเงี้ย ฝรั่งน่ะ นะครับ หรือ เม็ดมะหรือลูกมะม่วงหิมพานต์กินตามเนี่ย อ่า ก็ก็อยู่กันได้ได้วิตามินแร่ธาตุบ้างนะครับไม่ค่อยขาดวิตามินแร่ธาตุ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของวิตามิน บี ให้ฟังสักนิดนะครับ วิตามิน บี เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเป็นเม็ด เป็นเม็ดนะครับกลืนเข้าไป แต่วิตามิน บี ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเขาทำมาในรูปแบบที่เป็นฟองฟู่ อันนี้ผมชอบมากนะครับมันมีผลต่อสมอง ใครชอบมึนศีรษะนะครับ ชอบมึนศีรษะเป็น วิววิวผ่านจะเป็นลมน่ะ ให้ละลายวิตามิน บี ฟองฟู่ อ่าหรือบีล็อกค่าเนี่ยก็มีขายนะ บีล็อกค่า ละลายเนี่ยดื่มกิน สักครึ่งเม็ดหรือหนึ่งเม็ดนี่อาการจะดีขึ้นภายในสิบนาทีเลย เพราะว่า มันไป ทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นนะครับ อืม เขามีการศึกษานะครับที่เกี่ยวกับวิตามินบีฟองฟู่เนี่ย กับสมรรถภาพของสมอง มันมีประโยชน์มากมายนะครับยาเม็ดฟองฟู่เนี่ย มีหลักฐานทางวิชาการมากมายนะครับ มันมีขายตามร้านขายยานะครับท่านผู้ฟังหาซื้อได้ ยาเม็ดฟองฟู่ที่ร้านสันติเภสัชนี่ก็มี มันแตกตัวได้ดีแล้วใส่แก้วละลายน้ำสีเหลืองเป็นฟองฟู่พอละลายหมดแล้วค่อยดื่มนะครับ แล้วก็ดื่มก็ค่อยดื่ม จะทำให้ วิตามินแร่ธาตุ ซึ่งมีแมกนีเซียม บี หก อยู่ด้วยนะครับ เข้าไปสู่ร่างกายได้ดี ทำให้อาการป่วยไข้ จะดีขึ้นแล้วยังมีวิตามินซีด้วยผสมอยู่ นะครับเป็นวิตามินละลายน้ำ ทีนี้เพื่อข้อมูลวิจัยที่เขาสรุปมานะครับสำหรับข้อไอวิตามินบี รวมฟองฟู่เนี่ยมันมีผลต่อสมองโดยเฉพาะผู้สูงวัยทั้งหลายนะ มันช่วยในการ ผลิตพลังงานให้กับสมองโดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มีบทบาทสำคัญในการเผา ในการเผาผลาญ เชื้อเพลิงให้เป็นพลังงาน พวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน ทำให้สมองทำงานได้ดีนะครับ สมองเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันต้องการน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ ในยามที่เราอดมันก็สลาย ร่างกายก็จะสลาย พวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตพวกโปรตีนไขมันมาจะได้คีโตนมันก็เอาคีโตนนี่ไปเผาผลาญได้เป็นพลังงานโดยใช้วิตามินบีช่วย ข้อที่สองก็คือมันสนับสนุนการทำงานของระบบประสาทโดยเฉพาะวิตามิน บี หก พวกที่ชอบเสียวปลายมือปลายเท้า นึกคนที่ท้องอืดท้องเฟ้ออารมณ์แปรปรวนไม่มีความสุข ความจำไม่ค่อยดี เนี่ยครับมันไปช่วยเพิ่มซีโรโทนินและโดปามีนในสมอง นะครับทำให้สดชื่น ประการที่สามนะครับจากข้อมูลวิจัยมันลดความเสี่ยงของสมองเสื่อม วิตามิน บี เก้า หรือโฟเลต บี สิบสอง เนี่ย ไอตัวนี้สำคัญนะครับเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงด้วย แล้วมีความสำคัญในการสร้าง สารสื่อประสาท ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดปามีนอะดรีนาลีน ซีโรโทนินนะครับ เอนโดรฟินเนี่ยฮอร์โมนสุขอ่ะมันทำให้ร่างกายได้ รับสารสื่อประสาทที่ดีนำข้อมูลข่าวสารที่ดีมาให้มันก็สดใสกันทั้ง ทั้งร่างกายเลยทั้งชุมชนเซลล์นี่เลยนะครับท่านผู้ฟัง อันนี้พอจะเข้าใจนะครับท่านผู้ฟัง วิตามินพวกนี้นะครับมันทำงานในสมอง มันจะเป็นตัวที่เหมือนกับเป็น cofactor หรือโคเอนไซม์ เผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานนั่นเอง นะครับ ผมไม่อยากจะลงลึกไปมากเพราะว่ามันจะเป็นวิชาการมากเกินไป สรุปว่ามันมีประโยชน์ต่อความทรงจำปัญญา และสมาธิมาก นะครับ แล้วมันลดความเครียดความวิตกกังวลได้ แล้วคนที่เป็นหวัดภูมิแพ้นี่นะครับกินวันละสี่เม็ดเนี่ยโอ้สุดยอดเลยโดยเฉพาะ วิตามินฟองฟู่ขณะนี้คนก็นิยมกันมากนะครับ ไม่ต้องไปกินยา แก้หวัดนะครับมันสามารถที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นได้อย่างมาก ท่านผู้ฟังครับ คนที่กรีดยางและเวียนศีรษะ ก็สามารถที่จะใช้สายคาดหัวติดแอร์ของหมอสันติได้นะครับ คาดศีรษะด้วยสาย